มีใครสั่งไหมครับมีมีผมสั่งคนเดียว
ครูตั๊กสั่งอะไร ก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะ ครูตั๊กสั่งก๋วยเตี๋ยวขาหมูไหนขอดูหน่อย
อาจารย์ก็สั่งขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะ
ข้าว ข้าว
ให้พี่โดกินด้วย
เราจะมา กินที่ร้านนี้เนาะยืนยง ยืนยงเขามีอะไรบ้าง ข้าวต้มซี่โครงขาหมู ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวขาหมูมี ข้าวขาหมูก็มี อ๋อนี่มีติ่มซำด้วย แล้วก็มีตามสั่ง นี่คือร้านยืนยงฮะ คงจะอยู่มานานน่ะ ร้านนี้ยืนยงอยู่นาน อืม อืมตกแต่งในร้านภาพเก่าๆมีมีครบทุกราชการนะเนี่ย มีครบทุกราชการนะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวยืนยง อืม คุณตู่ ที่นั่งเต็มยังนั่งนี่กันไหม
เตี๋ยวขาหมู
มันสั่งก๋วยเตี๋ยวขาหมูเหรอ นั่งนี่กัน อ่ะโต๊ะเขา โต๊ะหนึ่งนั่งได้สองสามคนก็กระจายกันไปคุณตั๊กก็นั่งไหนนั่งนู่นเหรอนั่งนั่งกับใครกับกับยุ้ย
นั่งสองคน
กับโดโด
อาจารย์เอาอะไรฮะ
พอข้าวขาหมู
เนาะ
เดี๋ยวไปดู ข้าวขาหมู ครูตั๊กนั่งไหนอ่ะเดี๋ยวไปนั่งผมไปนั่งกับไป
ขาหมูกับข้าว
เดี๋ยวครูตั๊กเขาจะว่าผม ข้าวขาหมู แล้วมีติ่มซำด้วยเหรอสั่งของโดโด้แล้วเหรอ หืม อืม ก็มีก๋วยเตี๋ยวขาหมูด้วยนะ เอาข้าวขาหมูนะ เอามีสั่ง อ่าเอาไซส์ L จ้ะ
พิเศษเลย
จ้ะ
ร้านเก๊กฮวยสองนะ
เนื้อหนัง แล้วก็น้ำเปล่า นี่ดูเมนูที่นี่ก็ได้ ร้านยืนยงก๋วยเตี๋ยวยืนยง พี่ตู่มันน้ำอะไรอะน้ำองุ่นเหรอ น้ำองุ่น น้ำองุ่นจะกินเลยป่ะ น้ำองุ่นเขียว เราจะฟังอะไร
ก็จะฟังเพลงนางฟังนะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นรถแล้วพ่อเปิดให้
ก็จะฟังเพลง
เพลงอะไร เพลงอะไรบอกสิ
ต้องต้องขึ้นรถก่อน นี่เราประสานเขายังมีสายยัง
อืม
นะครับ
ครับ อืม อันนี้มันเป็นน้ำเกสรมะพร้าว
โลกนะ
เขาเดินผ่านมามันมีน้ำเกสรมะพร้าวคุณยุ้ยเขาใส่หน้าอยู่ตรงนู้นนะ น้ำเกสรเกสรดอกมะพร้าว
เขาจะมาที่นี่ใช่ไหมไอ้คนที่นั่นน่ะ
ต้องหาหาที่จอดรถไม่เจอรถกันหากันไม่เจอ
ตู่จะชิม เกสรดอกมะพร้าว หอมไหม
อร่อยอร่อย
ยังเลย เอาแว่นมาเปล่าเอาแว่นมาว่าขาแว่นทิ่มตายัง เป็นไง
อ้าวทานง่าย
หวาน
หวานเจี๊ยบ
ไหนไหนเอามาดมซิมาดมดมว่า
เจี๊ยบเลย
ดมว่า
ผมไม่กิน
เออแต่แต่มันกลิ่นหอม
วันนั้นน่ะอะไร วันนั้นน่ะเห็น
คุณตั๊กดมดิดมดมดูมันมันกลิ่นกลิ่นมันหอม หอมไหม หอมหอม
วันนั้นน่ะลุงตู่ตัดหน้าคุณตั๊กไปพลิบเลยนะแล้วคุณตั๊กกำลังจะโผล่ตรงนั้นพอดี
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อ่าว่าใส่คุณตั๊กบอกคุณตั๊กคิดในใจว่าเอ๊ะ หาเลยไม่ได้ดูมันไม่ได้มันไม่ได้ไอ้บีบแต่มันไม่ได้เบรกมันไป
คุณรู้ไหมเจ้าแม่ขับรถอ่ะใครมาใกล้ก็ไม่ได้ใครจะตัดหน้าก็ไม่ได้นะเขาเจ้าแม่เขาขับรถนะ
แล้วคุณตั๊กก็ขี่ตาม ลุงตู่นี่
อ๋อใช่
อ่า
ช่วงหลังนี้ผมจะออกมาทางนี้ตลอด
อืม คุณยุ้ยกินอะไรอ่ะ เย็นตาโฟ
ตกลงยังมีตัวตนอยู่ใช่ไหมน้ำเนี่ย
อืมเย็นตาโฟ
ไม่ได้หิวเลยอาจารย์ กินก่อนนะ
ไม่หิวเลยขาหมู
กินก่อนแล้วไม่รอใครด้วย
ขาหมูด้วย
ไม่หิวเลย
อืม
กินก่อนนะ
ติ่มซำหน้าขนมจีบโต๊ะเราก็สั่ง
รู้เลยว่าพี่แหม่มหิวก็สั่งข้าวขาหมู
สวัสดีเป็นทางการอีกทีครับ
วันนี้อาจารย์
<laughs> วันนี้ออกช่องผมหน่อยนะ <laughs> มาแล้วครับ บรรยากาศ โต๊ะไหนโต๊ะไหน นี่โต๊ะนี้
น้องน้ำก็ข้าวขา
อืมอืม
อ๋ออาจารย์มาเข้าขาหมู
ผมสั่งสั่ง
น้องน้ำก็สั่งข้าวขาหมู
อ่าเอาเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
น้ำอิ่มยังอิ่มแล้วไปคอยในรถ
เอ๊ะยังไง
คือคืออันนี้ผอมไม่ไหวแล้วไงต้องต้องเติมไขมัน
เติมพลังก่อน
เติมไขมัน กินข้าวห้ามใส่หมวกนะ กินข้าวใส่หมวกแล้วผมจะร่วง <laughs> น้องน้ำบอกใส่ไปแล้วฉันใส่ทุกช็อต <laughs> ครับ ฮะ
เบื่อไหม ที่คุยเรื่องงานนี่เบื่อไหม
ไม่ ไม่คุยเรื่องงานนะอันนี้คนคนละคนแล้ว
เบื่อ
<laughs> เดี๋ยวเดินเดินไปดูอ๋อนู่นเขามีมีดารามากินหลายคนนะนี่ดาราดังๆนะร้านเนี้ย เฮียเชื่อไหมผมไม่เคยเดินมาถึงนี้เลยผมมาเที่ยวเนี่ยมันหยุดแค่ฝั่งนู้นอ่ะเพราะบนสะพานคนมันเต็ม เบียดขึ้นมาไม่ไหว
ฝั่งนี้ใช่ไหมดำเนินไม่อะไรนี้
อืม
เนี่ยเนี่ยมันเดินไปอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่
อ่า
ตอนมา อ่าไม่
ไป ลูกค้าเยอะฮะต้องทยอย ต้องทยอย เราแอบถ่ายของเขาก่อนอันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของใครนะแอบดู
วุ้นเส้น
แอบถ่ายของเขา ห้องน้ำมันนะน่ะมันนะ
อืม
มันนะ
ชอบเลยของเด้งๆเนี้ย
มันนะ
อันนี้ชอบใช่ไหมลูก
อืม
ชอบไหม
มันนะ นี่ดูตัวอย่างในหุ่นนางแบบต้องแบบคนนั้นคนนั้นเขา เห็นไหมเขาก็ไม่กินขาหมู
เมื่อคืนนี้กูต้องไปเที่ยวที่บ้านที่สังกระจาย
อ่ะ
ที่มหาชาติประกาศกัดยาย
เป็นปทุมดวง
ชิม เอาหมดหมดไป
อ่า
หมดไปเข่งละอุ้ยได้แต่หมูอะไอ้นี่มันไม่มา
อ่า แล้วไปเจอเฮียสุเมธเฮียสุเมธเขาก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารให้กูตักให้
อืม อืม อืมชิมฮะ
แล้วเจอเพื่อนกูตักไหม
อืม
เลี้ยงกูตักอะครับ
โบราณหอมน้ำมันงา
กูตักรู้เหรอผมจะพูดถึงใคร
อืม
<laughs>
ก็พี่ชายคุณเองไม่ใช่เหรอ
มีใครสั่งไหมครับมีมีผมสั่งคนเดียว
คุณตั๊กสั่งอะไร ก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะ อืมคุณตั๊กสั่งก๋วยเตี๋ยวขาหมูไหนขอดูหน่อย
อาจารย์ก็สั่งขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะ
ข้าว ข้าว
ให้พี่โดกินด้วย
อืม
ไม่ค่อยหวาน
มาส่งให้
อืมเพียโดกินก๋วยเตี๋ยวขาหมู กินร้านเฮียเออร์บ่อยแล้วมาชิมที่อัมพวามั่ง
พี่โดสั่งเส้นใหญ่ต้มยำ
เดี๋ยวน้ำหนักตะเถียนทำ
อืม อืมมาแล้ว อืม ขาหมูฮะ อืม อืม ราดเลยแล้วกัน
พี่โดรอนะไม่เป็น
อืม เอาเว้ย
เป็นเป็น
นี่ค่ะ
เส้นใหญ่ต้มยำ
เออตลาด เนื้อนะ มา
เหนื่อย ตรงนี้ทั้งเดือนเลย
เถียน
เหนื่อยมาก
อ๋อ
เที่ยวทั้งเดือน
กินเหล้าทั้งเดือน
เราทั้งเดือน
เลี้ยงกัน
อ่ะอืม
อันนี้ก็ย้ายอันนี้ก็สอบืได้
อ ม
อืมเออเชฟโด่งเป็นไงบ้าง
อืม อืม
วันก่อน
เชฟโด่ง
พาสอบติดยศเมื่อวันก่อนติดยศเขาติดยศวันจันทร์
อืม
ตอนนี้เชฟโด่งเขาเลื่อนที่ที่แบบ
เป็นพันจ่า
พันจ่า คือต้องสอบต้องอะไรก็สอบสอบได้อะไรได้
อืม อืมใช่ป่ะ
จริงๆเขาน่าจะได้ตั้งนานแล้ว
สอบผ่าน
กินจะไม่เห็น
เพราะเป็นเด็กหัวดีมาก
อืม
อืม
โสโสหนึ่งของรุ่นด้วย
อืม
แต่ด้วย
อืม
เขาเรียกอะไรนะ ปัญหาของครอบครัวเขาก็เลยไม่ได้สนใจที่จะอ่าน
อืม
ไม่ครับคุณชวนกินเหล้าบ่อย
หนังสืออะไร ใช่ครับ นั่งนั่งกินนี่เพลินดีกันหัวเราะกันอยู่เลยนั่งเหมือนคน
พอดี
พี่โดโดมาแล้ว ใหญ่ต้มยำ ของลุงตู่ ขาหมูเหมือนกัน
เอาอย่างนี้
น้ำตา น้องเป็นอาตะเว
เส้นเล็กต้มยำ
ต้มยำ อ๋อจานเบิ้ลโอ้
อื้อหือ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครูตั๊กคนเดิมนะ เมื่อก่อนนี่ไปไหนก็ กินข้าวกินข้าวช้อนเดียว
ไอยา ไอยาเบาหวานที่เขาเอาให้ผมมา
ลาลาลา
ครับ
อืม
ยาพริกนี้
อืมอืมอ๋อผมกินหมดเลย
อืม
เอาเข้ามากิน
นั่น พริกนี้เลย
อืม เฮียมีชาอืม
ข้าวด้วย
พอแล้ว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 
มาแจมอืม
คุณจะกินนี่ไหม
อืมอืม
เส้นเล็กต้มยำ
อืมอืมอืม
ทำไมอ่ะสั่งมา
ก็เอาแค่นี้
เออลุงโตอ่ะ
อืม
ผมแบ่งคุณแล้วคุณก็ต้องช่วยอันนี้ผม นี่เขาปรุงมาแล้วเหรอ
ปรุงมาแล้วโอเคอยู่
กลับมาทำไม
คือเขามีใส่อะไรมาด้วยอ๋อ
อืม
อร่อยอร่อย
ยัง
ถ้าเราไปต่างจังหวัดแล้วไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางแล้ว
ออกอืม ออกเหนือ
กินอย่างนี้ได้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยมาก
ใช่ นี่เขาก็เป็นร้านเก่าแก่นะดู ดูโหเฮงแล้วอะไปชิมน้ำลุงตู่ชิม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 น้ำ
เดินลงมามันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตรงไหน
ชิมน้ำเอาเลยตักเลย นี่คุณตั๊กปรุงปรุงยัง
ยังไม่ได้ปรุง
ยังไม่ได้ปรุงนะแปลว่าเนี่ยของเขาโดยแท้ เนาะ
อืม
คล้ายๆร้านลุง
อันนี้รสชาติแบบ
ลุงตู่
ดั้งเดิม
ร้านลุงเขาก็น้ำคล้ายๆอย่างนั้น
ลุงไหน
ลุงหน้าวัดพวันก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขา
อ๋อ
คุณ
กินได้อย่างเดียวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกผมว่ายังไม่ผ่าน
คุณพ่อ
หมายความว่าเราได้กินทุกวันหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมอืม อืม
เออแถววัดที่มามี อะไรนะชื่ออะไรคนนะมาด้วยป่ะ เนี่ย
อืม
ที่เป็น
อืมอืมอืม
ชุมชนอะ
ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้
อืมอืมอืม
แค่นี้อะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสิบสาม
อืม
อาจารย์เขาไม่รู้มากับลูกหรือเปล่า
อืม อืมอืม
เมื่อวาน เมื่อวานประชุมปุ๋ยเขาเป็นคนนั่งลงทะเบียน
อืม
โทรอวยพรวันเกิดยัง
ใคร
ไม่ไม่
ปุ๋ย
ผมไลน์ไปหา
อาเอาเบ
ก็ไม่รู้ว่าเขา
อาเอาอา อาอา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีธุระส่วนตัวอะไรบ้างเขาอยู่ของเขาเงียบๆก็เลยไม่โทรก็ไลน์ไปเลย
อืม
เนี่ยเขาบอกเขาไปวัดอินมา
ราคา อาเอาอืม
ไปวัดอินไปไหว้พระวัดอินไปไหว้พระวัดอะไรนี้
อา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 ตะเวอืมอา
ถ่ายลุงตู่เยอะๆหน่อย
อาต
เอฟซี
อาตะเวโอ
บอก
อาโออาตะอา
อาจารย์ ไม่ออกทริปกับลุงตู่
อืม
ลุงตู่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกางเต็นท์แล้ว
กลาง
หืม
ก็อาทิตย์แล้วก็ไปกางเต็นท์
อืม
อืม
เต็นท์ละพันเจ็ด ห้ามหัวเราะ
หมายถึงว่า
อ่าอืม
เอาเต็นท์ไปเองหรือว่าเต็นท์เขา
เต็นท์เขา
อืมถ้าพันเจ็ดโอเค นึกว่าเต็นท์ไปเองนะพันเจ็ด
อาอม
เต็นท์เขาไปแต่ตัว แบกแอร์ไปด้วย
ไปแต่ตัวกับหัวใจ
แล้ว พอสี่ทุ่มมังเดินไปบอกเลยห้ามหัวเราะเสียงดัง
อู
ไปกับเอิญกับแพลวก็หัวเราะกันอยู่นั่นแหละ
อาโอ
เขามาเตือนเพราะเราหัวเราะเสียงดัง
ใช่
เอา มีด้วยเหรออย่างเงี้ย
ก็มี
โคตรอึดอัดเลย
มีเต็นท์อื่นไง
เป็นอื่นนะนั่งเงียบกิ๊บหมดเลยแบบเอ๊ะทำไมเขามากันเงียบขนาดนี้
อาโออืม
เคย
อาอาอาจารย์อิตะวัน
ฟังเรื่อง อะไรนะขายหนังให้ผีดูป่ะ ขายหนังให้ผีดูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น เป็นลานกลางเต็นท์ทำนองนั้นป่ะ
อืมอืม
คือมาเป็นคู่คู่คู่
อืม
ก็มาเล่นน้ำนั่งนั่งคุยกันเบาๆเงียบ
เขาจูจีกัน
อืมอืมอืม อืมป่ะ
อืมก็คือเอิญกับแพลวเนี่ย เขามาร่วมสูงทีเบื้องสูงเป็น วี ไอ พี แล้วก็มานั่งเล่าแต่ละคนเป็นยังไงเล่าไปก็หัวเราะไป
ด้วยครับ
อืมไหม
คนคุยสนุกก็สนุกอะนะ
อืม
ใช้หมดแล้วค่ะ
แต่แล้วขากลับมาแวะร้าน เจนีร้านอ่วม ผมหิวด้วยความหิวแล้วมันก็อร่อยด้วย เนื้อปลา อร่อยจริงเนื้อปลาคังเขา
ปลาตะเว
ร้านไหนนะ
เจนีที่อาจารย์เคยไปถ่ายให้น้องผมที่ท่าม่วงอ่ะ
เอาไหน
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวนี้อาหาร
เดี๋ยวนี้มีห้องแอร์แล้ว
อ่ะอร่อยนะร้านนั้นน่ะอาหารอาหารป่า อะไรนะแกงป่าอร่อยมากแกงป่าแกงป่าปลาคังอ่ะร้านที่อยู่ริม
แกงปลา ปลาคังทอด ทีนี้ตอนที่ระหว่างก่อนที่จะมาถึงผมโทรสั่งล่วงหน้าไง คือปกติเขาก็รู้ว่าผมกิน ต้มยำปลาคังแต่ผมสั่งไป ต้มยำปลาช่อน พูดจริงพูดเล่นพี่เออรู้แล้วได้จำเสียงเฮ้ยเนี่ยก็รู้แล้วที่ที่ไม่ได้สั่งแต่คนที่เขามาด้วยสั่ง
เราได้ไปแวะลุงสมมาตรไหม
ไม่ได้ไปครับเพราะ
มาก
ไปไม่ถึงมันห่างมันเยอะจากลาดย่าผมไปพักตรงลาดย่า
ไม่แก้วผมปะ
นี่ครับ
เมื่อกี้ครูตั๊กเทน้ำให้ผมคือ
ตายแล้ว
อันนี้ของเขา
อันไหนเนี่ย คืออันนี้
ที่ที่ส่งไปว่า
เขาเอามาใหม่ลุงตู่
อืมน้ำเปล่าโทษดีครับ ลองชิมเนี่ย เพราะผมโพสต์ขึ้นไปพี่ม่านยังติ๊กถูกใจให้อยู่เลย
เดี๋ยวจะมีทริปหนึ่งจะชวนไปด้วยทริปที่ไปกับ กลุ่มคุณหมออีกนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ว่า เป็นงานวันเกิดของเจออสใช่ไหมที่ปักช่องกลางเต็นท์เหมือนกัน
ใช้ยังครับ
คน
นี่ไง
เฮ้ยขึ้นแล้ว
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
นั่นแหละคุณ เราไปโชว์คุณหมอ
ผมพยายามใช้ทุกวันนะ หมักก่อนหมักเสร็จ
อืม
แล้วค่อยสระ
อืม
ขึ้นอยู่
แต่ก็มีลืม
อืม
วันหนึ่งมีลืมวันหนึ่ง
อืม
แต่มันต้องคือมันต้องไม่หมักก่อนหมักหมักก่อนหมักหมักก่อนที่เราจะอาบน้ำเสร็จแล้วผมเข้าไปอาบน้ำแล้วก็สระผม
แต่เรื่องหมักอะผมไม่ได้หมักแต่ผมใช้แชมพูทุกวัน เพราะว่าเรื่องหมักนี่ครูตั๊กเอาไปหมักเฉยเลย
หมักหมู
ขยำกับหมู ไม่ใช่พูดถึง คุณตู่เขาเป็นพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวนะ
เอ้านี่ถ่ายอยู่
มาถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นเลย <laughs>
ดีนะไม่ได้นินทาใคร
คุณตู่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้คุณหมอสรุต คุณหมอสรุตให้สูตรครีมเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นครีมหมักผม อืมขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วสามเส้นครับตอนนี้
ขึ้นมาสามเส้นแล้ว มีครีมหมักผม ก็เดี๋ยวจะมีไปไป ไปเป็นสวนของคุณ คุณหน่อยอ่ะ แต่ว่าคุณคุณไม่เจอคุณหน่อยไม่ได้ไปอุดรด้วย เป็นสวนของคุณหน่อย แต่ว่าก็จะไปเหมือนอย่างนี้แหละไปทำกับข้าวไปนู่นไปนี่กันแล้วก็กางเต็นท์ก็ได้มีบ้านพักหรือว่ารอบๆอ่ะ เขาน่าจะอยู่แถวแถวบ้านเฮียเดิมอ่ะ
ช่อง
ใช่แล้วก็ก็มีโรงแรมมีที่พักหรือว่าเราตรงนั้นเราก็กางเต็นท์ได้อะไรได้แต่ก็เป็นเขามีบ้านแต่เขามีสวน
อะไรลูกค่ะแล้วครับ
ถ้าเกิดใครเอาเต็นท์ไปก็ได้ก็ไม่มีปัญหาหรือใครแบบอยากสบายๆรอบๆก็มี
กางเต็นท์นอนก็ได้
รีสอร์ท แต่เราก็
นะ
ก็ไปสังสรรค์กันนั่นแหละนั่งทำนู่นทำนี่
ไปวันที่สาม
สามอะไรครับ
สาม
กลับวันที่ห้า
สามที่จะถึง
สามสี่ห้า วันศุกร์เราจะออกเดินทางวันศุกร์
ศุกร์เย็น
ที่ไหนนะปากช่อง
เขา
ๆนั่นแหละครับไม่เคยไปแต่ว่าไปไปไปทางไปทางเฮียน่ะ
เขาใหญ่ปากช่องอ่ะ
อันนี้ชวนผมด้วยใช่ไหม
ใช่ไงคุณกับคุณยุ้ยไง
ไม่ผมจะได้เคลียร์เส้นทาง
คุณกับคุณยุ้ยไงแต่ว่า จะไปยังไงก็คือต่างคนต่างไปอย่างรถผมหรือคุณจะมากับผมหรือคุณจะ มาอีกคันหนึ่งก็แล้วแต่
แต่คุณตั๊กอาจจะเลิกงาน วันที่สามสอบเสร็จ
ก็ ก็ ก็ก็วันทำงานก็เหมือนกันแหละ ทำงานแล้วก็ สี่โมงไป
คุณตู่เลิกงานยังสี่ สี่โมงครึ่ง
เปลี่ยนผู้การใหม่แล้ว ยังไม่รู้ว่า
อาตเว
นโยบายยังไง
อย่าอย่านินทาผู้การนะอัดอยู่
อาตเว อา
นะครับคือเขาเลิกงานเร็วแค่ไหนอะไรเงี้ยเรายังไม่รู้
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่รู้ทิศรู้ทางแล้วเราก็
อา
นัดกันก็ได้เพราะต่างคนต่างไปอยู่แล้วไง
อาตเว
ศุกร์เสาร์ นะอาทิตย์กลับ อิ่มอร่อยครับคงประมาณนี้
ไม่แล้ว เขามีบ้านพักไหมครับ
เขามีเป็นบ้านส่วนตัวของเขาอยู่ในสวน
เขาเป็นบ้านส่วนตัวของเขาอยู่ในสวนเนี่ย
อาตเว
ไม่เพราะว่าอย่างวันแรกเนี่ยเราไปมืดแล้วเรา
แต่เขาแต่เขาก็
อาตเว
จะไปกางเต็นท์
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหม
ก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ดูว่าเขาก็มีที่ให้
แล้วก็นอนนั่นแหละ อืม
อาตเว
นอนแหละ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้เป็นห้องเป็นหับอะไรเราก็ไป มีชุดเครื่องนอนอะไรไปหน่อย
อาจารย์อาจารย์อิตาวาน
เขาก็มีเป็นสวนเป็นอะไรอยู่
ไปนะ ไปห้องอาจารย์
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึงแต่
อาจารย์อิตาวานอาจารย์อิตาวาน
ให้ท่านลงปฏิทินไว้ก่อน เอฟ ซี ก็ฟังแล้วเดี๋ยวเผื่อจะตามไปเนาะเพื่อนๆสนใจ จะตามไปสังสรรค์นะแต่ที่นอนคงไม่มีให้นะเพื่อนๆไปสังสรรค์ไปเจอกันเสร็จแล้ว เอ่อใคร
เวมาครับ
สนใจก็อาจจะเข้าไปในไลน์ของเจ๊อ๊อดอะติดตามข่าวสารไว้หรือติดตามข่าวสารจากช่อง
อยู่กินข้าง
YouTube ของโดโด้พาเที่ยวก็ได้
อยู่กินข้าง
เจ๊อ๊อดแต่งงานใหม่ยังครับ
กินข้างแต่
จ้า
เจ๊อ๊อดจะ แกแต่งงานทุกวัน
แต่งงาน
แต่งงานทุกวัน
อาพี่โดดื่มน้ำก่อน
วันวันนี้เย็นที่ต้อนรับ เมื่อเมื่อเมื่อวันเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อคนเมื่อ
การไฟฟ้าส่วน
เมื่อวันพุธ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็ไปที่ร้านตรง
กฟผ
บางขุนเทียนชายทะเลก็ไปต้อนรับ
การไฟฟ้า
ซีจากฮ่องกง
แก๊งเอฟ ซี มาจากฮ่องกง
การไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วน
ไปกินอาหารกัน
เอาไว้
บินจากฮ่องกงเพื่อมาหาเจ๊อ๊อดลง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ลงเครื่องบินมาปุ๊บเรียกแท็กซี่อ่ะเข้าที่พัก เรียกแท็กซี่
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ตีสองมาถึงร้านเจ๊อ๊อด มาดักรอเจอผมจะรอดักรอเจอเจ๊ออส
นี่ เป็นดาราซูเปอร์สตาร์แล้วนะถือว่าเนี่ย
ซูเปอร์สตาร์แล้ว เดี๋ยวผมจะให้คุณไปตั้งโต๊ะ ขายบัตรดูเจ๊อ๊อดไงตั้งโต๊ะแล้วขายบัตรใครอาจจะดูเจ๊อ๊อดนะกำลังผัด
ได้เลยเลยไป
ขายบัตร
เดี๋ยวออก็จะไปทำมา
ในเฟซในเฟซบุ๊กเขาลอยเข้ามาเนี่ยดูรูปผมดูอยู่ตั้งนานไข่นะ
อืม
อืมสวยกว่าตัวจริง
สาวด้วย
สาวด้วย
ไอ้ตาหา
เล็ง
เขาเอารูปตอนสาวๆมาใช่ไหมล่ะอ่าผมก็เห็นแล้วรูปตอนสาว
หาละหารังแค อืม
งั้นเดี๋ยวจากนี้เราไปจ่ายตลาด
ตลาดเขียน
คลิปต่อไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูไปเดินจะพาไปเดินตลาดอะไรคุณตู่
ตลาดแม่กลองตลาดสดแม่กลองข้างวัด
ตลาดแม่กลอง อ่า
เพชรสมุทร
ใช่ ที่เราก็
สุดหรรษา
อาหารทะเลเหรอลุงตู่
ก่อน
มามามา
ครับมีทุกอย่างมีอาหารทะเลมีอะไรต่างๆ แต่ว่าคนละเมนู
ดังดังดังที่สุดคือที่นั่น ปลาทู
ผมผมผมจะเมนูตอนเช้าข้าวต้ม
นี่รู้จักเอารู้จักเอากระดาษทิชชู่ในกระเป๋าแม่มาเช็ดหน้าตัวเองด้วยเลย
ข้าวต้มมื้อเช้า อืมใช่ เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
แล้วก็ครูตั๊กก็จะเป็นเย็นนี้ก็เป็นลาบเลิบมีอะไรมากครูตั๊กบอกสิ เย็นนี้ครูตั๊กมีอะไร
จะทำยำขนมจีนแล้วก็ลาบแล้วก็ผัดมะเขือยาว
อืม
แล้วก็สามชั้นทอด
ส้มตำ
เขาต้องเขาต้องใบเตยนะเขือ
น้ำปลาส้มตำ
อืม
สามชั้นน้ำมะเขือพอแล้วหกอย่าง
คนอื่นไม่ต้องทำอะไรละครูตั๊กคนเดียวก็
มีเฟรนช์ฟรายครับ
อ่าพี่ยุ้ยเป็นฝ่ายเพราะว่า
แล้วทาง
พอทอดเฟรนช์ฟรายเสร็จ
มัน
กินเฟรนช์ฟรายให้อิ่ม
อืม
อืม
นอน <laughs> แล้วแล้วทางนี้ก็ปิ้งย่างเนาะเดี๋ยวคุณหาปิ้งย่าง ส่วนผมก็จะเป็นมื้อเช้าเขาทำมันเสร็จแล้วผมจะไปตั้งน้ำซุปข้าวต้ม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าไปเดินตลาดนะครับคลิปนี้คงประมาณนี้แหละยาวตั้งแต่กทมมาละ ให้เพื่อนๆเห็นว่าเรา
อืม
วันนี้แก๊งนี้ทำอะไรกันบ้าง
นี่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 อ่านหนึ่งนะอืมอื
แล้วก็ เข้าที่พัก เดี๋ยวรีวิวที่พักที่พักเป็นไงคุณตู่พูลวิลล่า
มอืม
พักเป็นกระต๊อบฮะไม่มีแอร์นะฮะ
ไปกลับบ้านเว้ย
มันจะอยู่ติดป่าอยู่ติดป่านิดนึงตุ๊กแกเยอะ
กลับบ้าน
ได้ทั้งนั้น
หน่อย
ตุ๊กแกเยอะ
อืมได้นะ
มีหนอนด้วย
อ่า
เพราะพี่โดคิดหนักนะดูพี่โดคิดหนัก
อ่าอ่า
ก็ไปดูกันว่า
ที่ที่นอนโดโดที่นอนที่นอนไม่มีแอร์โดโดนอนได้ไหม
เหมาบ้านหลังหนึ่งนอนได้เท่าไหร่ สิบหกถึงยี่สิบคนเนาะ
ครับ
ได้ไหม
ครับ
ได้ครับพี่โด
อิ่มอร่อยฮะร้านยืนยงข้าวขาหมูอัมพวา
ทำอะไรไหม มันมีไหม
เจอกันคลิปต่อไปนะครับคุณตั๊กสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีคุณตู่ครับ เจอกันคลิปต่อไป เฮียวันชัยก็เจ้าภาพเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวจากนี้เราก็เดิน เดินขึ้นรถแล้วก็มุ่งหน้าตลาดอัมพวาครับ มีเด็กเดินขายไก่ทอดเนี่ยครับบนสะพาน ขายไก่ทอด เค เอฟ ซี เด็กเดี๋ยวนี้เก่งนะเขา มีอาชีพเสริมนะมาเที่ยวก็ทำมาหากินได้ นี่เรามาแล้วเรามาแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่า เออ เอายังไงอันไหนหอยหลอดหอยหลอดหอยหลอด
อันนี้หอยหลอดค่ะพี่ อันนี้แดดเดียวอันนี้สามรสค่ะ
เอาสามรสขายยังไงฮะ
ขีดละหนึ่งร้อยพี่สองขีดร้อยแปดสิบค่ะ
เอาสองขีด
ได้
แล้วแล้วอันนี้ก็กินได้เหมือนกันอันนี้มันจะออกรสยังไงฮะ
กินได้นะคะ เค็มหวานค่ะพี่
เค็มหวานและอันนี้ก็
สามรสค่ะเปรี้ยวเค็มหวานเลยเป็นรสชาติสามรส
อืมและและอย่างนี้ล่ะ
อันนี้เหมือนกันพี่ราคารสชาติเดียวกันแต่แค่คนละหอย
อ่า
พี่ลองเลย
งั้นงั้นเอาอย่างนี้ขีดหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อย่างอย่างนี้ขีดหนึ่ง
ได้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้หอยทับทิมนะคะ
อย่างละขีดไง
ได้
แล้วอย่างนี้ล่ะ
อ่ะก็ขีดละหนึ่งร้อยพี่ลองเลยพี่
นี่เหรอชิมนะ
ได้ค่ะได้เลย
อยากรู้ว่ามันต่างกันไงอ๋อ
ลองพี่ลองเลย เอาแค่รสชาติมีรสชาติ
อันนี้เข้มข้นกว่า
ใช่ จะได้รสชาติ
อืม โอเคเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
เรียบร้อยนี่เดี๋ยวจะหาว่า อะไรหลอกแม่ค้า ทั้งที่ปิดคลิปไปแล้วนะเนี่ยจะจะจะเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าผมไม่ถ่ายก็เมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เดินออกมาซื้อก็ไม่ได้ถ่ายทำ ก็มีแซะบอกว่า หลอกแม่ค้าบอกเขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ฮะนู่นนะจอดกันนู่นนะหลังป้ายอุทยานรอสองอะฮะ ของท่านอยู่อยู่นู่นโอเคครับเดี๋ยวไปที่รถ